พอตอสไรงงเดี๋ยวไม่มีพตอสกลุ่มนี้มีพตอสแค่คนเดียวเท่านั้นคือครีเอเตอร์ซึ่งจุ้งไปแล้วยังยังหมายถึงแพ้ไปก่อนในรอบกลุ่มสิบคนเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มเกับกลุ่มบซึ่งตอนนี้เราอยู่ในที่กลุ่มบเล็กแรกอ่ารุ๊บหนึ่งก็จะแข่งสองเล็กนะฮะโอเคก็จะแข่งสลับกันย2ิบสองแล้วก็ไปย6ิบกแล้วก็ไปย9ิบเก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น GSL นะฮะโค้ชเอสซีซันสามครับของปี2022ครับคุบบีนะฮะราวราวเทนนะฮะก็รอบสิบคนสุดท้ายเกมที่สามแมตช์สามนะข้อมูลอยู่ข้างล่างหมดเลยโอเคเคียวเจอกับดีอาจีพ็อกซี่สามแหลกเลยอ่ะทำไมเคียวดุ yeah, s right. <S ดุปุยมุย้ย <laughs> <laughs> เออสามแหลกคือไม่ขึ้นแก๊สแน่นอน Would <pegar> you like some brain with your brain? Yeah. Those first two barracks have his big brain. Yeah. And then that little back barracks it has his brontosaurus tail brain. You know what that you know it's it's the the first two barracks are the big brain and then the third barracks is the little alien head that pops out of the big brain and that's that thing's brain. Okay, okay. So แล้วเห็น S c V มาครับมาแล้วครับบังเกอร์ชีสไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเหรอมารีนมาแล้วนะแล้วมารีนมาเยอะด้วยนะเพราะว่า3ามแรกเลยเขาเรียกว่าใส่สุดแล้วหยุดที่หยุดหยุดที่สุดซอยโอเคยังตั้งบังเกอร์ได้ครับก่อนที่ครีปมันจะคืบการเข้ามาลำบากแล้วต้องรีบเอาลิงเอาควีนออกมา อาแล้วครับเขียวอยู่ดีเขียวก็เข้มอ่าอ่าโดนล้อมโดนล้อมก็ใครยิงใครยิงใครยิง S V ก็ต้องช่วยอู้สี่แล้วโอเคอ้าวแล้วบังเกอร์เสร็จแล้วโอเค ลุนละลุนละจังหวะนี้คือแผนสำเร็จครับแต่ข้อดีก็คือไม่มี SCV มารีแพนนะเพราะ SCV ตายไปหมดแล้วยกเว้นว่าเขาจะส่ง ...G.G. เลยโอ้งานวว่ะงานวเกมแรกไปแล้วครับเคียวฮะชีตชีตบังเกอร์นะเขาเรียกเขาเรียกแผนชีตบังเกอร์ก็คือพ็อกซี่แลกนะครับแล้วก็มาชีตบังเกอร์ใส่หน้าสนาทีในโปรซีนไม่ค่อยได้เห็นกันแน่นอน เกมที่สองครับอ่ายังงงกับเกมแรกกันอยู่เลยใช่ไหมนี่แหละเวลาชี้นี่มันไฮลีชัยรีเทิร์นหลักๆคือมันตั้งบังเกอร์ทันที่ครีปแบบมันจะมาสอดต,ตัวเออแล้วบังเกอร์เสร็จนั่นเองพอบังเกอร์เสร็จหลักๆคือทางฝั่งเคียวก็ใส่สุดนะ <c oughs> เพราะว่าสามแหลกนี่คือการใส่สุดมากๆเลย <c oughs> ปิดเกมไปได้โอเค ก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆเมมเบอร์ทุกคนนะครับลงถึงซับสคริปเบอร์นะใน Twitch เมมเบอร์ใน YouTube นะฮะเขาเรียกว่าสนับสนุนสมัครกันเข้ามาเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์ <laughs> อยากดันหลังต่อก็ <laughs> ทิปส์หรือว่าด onation ได้นะที่ลิงก์ <laughs> ด้านล่างจนด c สคริปชัน <laughs> นะครับผมตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังระดมทุนอยู่หาค้าใหม่หาค่ามใหม่ใหม่ใหม่เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยว้ายฮะ ผมเลยผมเลยค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาอัดเนื้อเรื่องสตาร์คาร์บอ่ะฮะมันไม่รู้ดิมันอยู่ดีมันจะอืดมันก็อืดอ่ะไม่ช็อตป่ะเออใช้คำวันนี้ว่าช็อตแต่เสียงเสียงมันไม่แตกนะมันแค่ช็อตเออเออมันมีเสียงเสียงอึงเข้ามาแบบถ้าไม่ได้มอนิเตอร์ก็เสร็จเลยแต่ถ้ามอนิเตอร์ผมก็จะพูดไม่ได้ไงเพราะว่าเสียงมันจะดีเลยกับที่ผมพูดใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบตีกันมั่วไปหมดมืน นั่นแหละครับประมาณนั้นโอเคก็ช่วยเหลือกันเข้ามาได้ฮะถ้าในเพย์พอก็มีขั้นต่ำนิดหนึงนะเพราะมันมีเขาเรียกว่าค่าฟรีของมันขอสักสองเหรียญขึ้นไปอะ่ะพอถ้าเหรียญเดียวเข้ามาเหมือนโดนเข้ามามันจะกินเรียบเลย <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยทั้งนั้น <laughs> แต่ถ้าสะดวกจริงก็พรอมเพ์ก็ได้ครับพอมเพจะไม่มีค่าบริการเนาะ ของเพยก็เหมือนสแกนจ่ายคิวาโค้ดหน้าร้านไก่ทอดผมเลยคล้ายๆกันไก่ทอดก็จะมีเมนูใหม่นะครับหนังไก่ทอดนะครับขายเป็นขีดนะเร็วๆนี้อย่าเพิ่มเมนู5ห้ในไลแมนแล้วก็โลบินฮูดนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยที่อุดหนุนมากๆรวมถึงกลับมารีวิวให้ในวงในหรือว่าใน Line แมนด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยครับ เหมือนแบบเก่งใจอ่ะเริ่มรู้สึกเก่งใครเหมือนใครดันหลังก็ดัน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 แบบเออช่วยสู้ๆนะพี่อะไรอย่างนี้อ่านหมดนะผมอ่านหมดโอเคเนื้อหาเกมนี้ครับ normal g a m เลย normal g a m จังหวะนี้เคียวก็ไปเฮลเลียนมาราเดอร์ทางฝั่ง DRG เซิร์กได้ฟาร์มแล้วเปิด 3H มแฮชมาเมตาบลิกบูสซิลลิงสองควีนดีดีด้วยได้เล่นและได้เล่น เซิร์กมันจะไปนู่นนะหานาทีมถึงจะเห็นผลครับจะต้องเป็นเธอแรนด้วยซ้ำที่เข้าไปกระทุ้งก่อนตามหลักนะส่วนใหญ่ซึ่งผมมองว่าเคียวเกมนี้ฟอร์มดีเว้ยเออทัวเนี่ยค่อนข้างดูมีทรงจากที่ดูมาหลายๆเกม โหช่วงนี้เห็นราคากาจอแล้วอิ่มใจอะแบบสามศูนแปดศูนย์มือสองไม่ถึงสองหมื่อ่ะเออมันทำให้แบบมีความหวังนะครับคือจะก่อนแบบไม่รู้ดิผมผมไม่กล้ามองเลยแบบสามศูนย์แปดศูนย์สี่หมื่นอย่างเงี้ยเออสี่ห้าหมื่อย่างเงี้ยหันไปมองมอไซตัวเองเลยพอสี่ห้าหมื่นโอ้ เออแต่ฟอร์มือสอกมันมาแบบแบบหมื่นแปดอะไรเงี้ยเออบางทีเจ็บเจ็บหน่อยก็มาลงมาหมื่นเจ็ดก็มีสามศูนย์แปดศูนย์เออแล้วสามศูนย์เจ็ดศูนย์มันมาหมื่นต้นเลยอะแบบหมื่นสองคือมันมันมันเห็นภาพแล้วนะฮะ <laughs> ภาพมันมาใช้คำนี้นะภาพมันมา ออผมผมม<ช><ช>าเฉยเฉยเพราะผมซื้อหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ตอนมันแบบผมประกอบหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์พ้องกับอะไรเส้นเจ็ดอ่ะไม่เกินสามหมื่นอ่ะตอนนั้นอะเออะไรเส้นเจ็ดเจนสองมั้งรหัสสองพันกะับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ทีไอด้วยนะแบบไม่ถึงสามหมื่นก็เลยคิดว่าถูกเออถูกถ้าตอนเนี้ยตอนตอนที่การจอแพงอ่ะสามหมื 30, ่นเผลอหนึ 70, ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ในใบเดียวเห็นมั้ย มันจะไปมันจะไปหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆอ่ะตอนช่วงการจอพุ่งโอเคมาครับบัญชีเข้ามาเปิดฮารสก่อนนะแล้วฉลาดนะยิงนอกดีเทคชันของสปอครับสบายฮอีใครซื้อมือหนึ่งมาเจ็บแต่มือสองก็วัดใจเหรอครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ ราคามันถูกกว่าแบบเยอะมากๆแต่ก็หาพ่อ้ายดีๆดูกันดีๆใช้คำนี้ดูกันดีๆพึๆ่งตัวเองฮะเวลาซื้อของออนไลน์ได้แต่พึ่งตัวเองไปเรียกร้องใครไม่ได้เลยมีกฎรรหมายครอบอยู่ก็ต้องดูแลตัวเองหาหลักฐานหาอะไรไว้ให้พอเวลาโดนแต่มองเลยว่ามันวุ่นวายเวลาไปตามตามอะไรอ่ะเหนื่อย คนก็เลยโกงกันเยอะโกงกันหลักร้อยอย่างเงี้ยคนก็ไม่ค่อยอยากตามเันโกงกันหลักพันบางทีก็เหนื่อยๆกันนะกินคือไปฟ้องไปนู่นไปนี่อ่ะกลายเป็นว่าฟังฟังคนที่เขาไปฟ้องมามันจมค่าทนายหมดอ่ะของหลักแบบหมื่นกว่าบาทหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเออตลกดีคนก็เลยโกงกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่าหาทำนะอย่าหาทำ รับมาแล้วครับเขียวโอ้โหโอ้ยโ,โอ้ยีแข็งตั้งลายไม่สวยเจอราเวนเจอร์ดังแตกเลยครับนี่ฮะ้อมลกลานะไม่มีลิงเลยฮะไม่มีลิงผสมแข็งมากคอมนี้ต้องถอยก่อนละทางฝั่ง,ง,งมารีนเจอโรกต้องทำไงครับพี่เจอโรกเหรอซีแข้งฮะเออต้องหาดามเมจมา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 ,มา,ม,า,ม,ามากระทืบโรกอะ ซีกแทงมาร์เรเดอร์แต่จริงจริงมาร์เเดอร์เขาจะเอาไว้กันเบลลิงครับแม่ผมว่าโรกับมาร์เรเดอร์โรก็ยังเป็นตัวเลือก,อกที่ดีกว่าไอ้เันเทียดกว่าผมมองว่าน่าจะน่าจะต้องซออีกไม่ก็นั่นแหละฮะมันมันเป็นจังหวะมากกว่า <c oughs> ถ้าถ้ามันพ,าพาลาดคารียยพลาดไปแล้วก็ต้องซื้อก่อนใช้ก่อนเพราะไม่มีการจอก็อยู่ไม่ได้เนะเกมเมอร์ วันนี้มีหวั่นไหวเว้ยสองศูนเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยอ่ะไม่อยากขึ้นเลขสามสองศูนย์เจ็ดศูนย์หกเจ็ดพันน่ะเออใครเพื่อนๆในช่องมีใครจะปล่อยลองทักๆมานะทักในเพจมาเลยเจ้าพ่อเหมืองทั้งหลายอยากซื้อกับคนกันเองแต่ไอคนกันเองเนี่ยผมก็เคยโดนหลอกมานะอย่เยอย่าค่อยเหลาอย่าค่อยเหลา <laughs> ดูเกมก่อน จังหวะน,นี้ถ่ายไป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 ครับถ่ายไปครับโอ้โหมารีนกระโรกยังเอาหมายถึงโลกก็ยังเอา <c oughs> อย่าดื้อครับเคี้ยว <c oughs> ดามเมจยังไม่พอมันต้องเป็นมารีนที่ฟูลโดสครับมารีนฟูลโดสคืออะไรมารีนที่เกราะสามอาวุธสามสตรีมแพ็กพร้อมชิลพร้อม เนี่เพิ่มสี่พันอะถ้าเพิ่มสี่พันได้จระก,กูณสามเออเพราะสองศูนย์เจ็ดศูนย์มันตอนนี้ที่ผมเห็นนะในใน,ในมือสองเนะี่ยวิ่งกันอยู่ประมาณรับเจ็ดพันเออเจ็ดพันหาได้อะเจ็ดพันหาได้แต่ถ้าสามศูนเจ็ดศมันประมาณหมื่นต้นตนอนะไม่เกินหมื่นสามอไม่เกินไม่เกินสิบสาม แต่ก็นั่นแหละครับมันส่วนใหญ่มันการ์ดหลุดเหมืองมาก็ดูดีๆด,ด,ด,ดูผลเทสดูอะไรดีๆขอประกันใจเขาสักเจ็ดวันก็ได้แฟดแฟออ็คุยกันให้เคลียร์เวลาซื้ออะไรเงี้ยคุยกันเป็นเทคดีที่สุดเพราะมันมีหลักฐานผมหลังๆใครซื้อของนะผมจะแนะนําว่าเทคคุยครับเออเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานไงเวลาเทคโทมันไม่มีหลักฐานฮะเพราะฉะนั้น ก็มือใหม่ื้ีขายก็เทคนะครับเทคเถิกผม <to the S 2> ดูแต่มือสองเลยเพราะราคามือหนึ่งมันเป็นยังเป็นราคาแบบเวอร์วังอยู่ uh, s <S อะ really ราคาราคาเขาอะไรเะราคาพี่รับมาแพง <c oughs> สับในวงการตอนนี้ครับท้พพายแม็กกันไปแล้วนะเนื้อหาเกมก็คือมันมันเป็นเกมฟาร,ร์มฟาร,ร์มจริงๆแล้วก็ประทะการกับปิดก,กระปอยแต่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ผมมองว่า DRG อ่ะน่าจะต้องสิบนาทีจร,จริงๆมันควรจะได้สัก6เหตกถ้เป็นเซอร์ราวนะ ในแมป Inside and Out แบบนี้โอ้ใบนิ้งราวสวยมากเลยอะ <Whoa. S 1> โอ้ไฟนี้ครับ Overwhelming เลยสวยมาก d ี g เขียวถอยยับยับถอยยับยับแล้วก็โดนอัดเข้า s อ v ไปดอกนี้ครับ15แล้วก็แพ้ไฟอีกอีโคโดนระเบิดอีกครับเขียวหูด,ดีอจีอย่างเอา yeah, นี่ฮะปล่อยให้เซิร์ฟฟาร์ม พยายามจะส่วนไฟมาเป็น m m ทางขวานะครับมองไปทางขวาฮะมินิแมปโอเคมีโรกมาก,กันครับวัดกันที่ปริมาณและเออถ้าเยอะ m m ม,มันเยอะกว่าก็รีดดาเมด dps ได้ระเบิดไฟได้โอเคเคลียร์โลกได้แต่เจอลิงต่อครับอ่าเจอลิงต่ออ่าสุดท้ายไม่ได้แฮชนะถือว่าไม่ไม่ได้ประสบความสําเร็จครับการพันชมิโนรไลน์ครั้งนี้ของ้องฝั่งเคียวแล้วก็ลังจะโดนปิดเกมด้วยอัลทริคัะ I <laughs> think, so Yeah. Like Ling Bane Ultra at this point. And it's going to be 3 carapace, 2 melee. That's, that's insane upgrades, man. With your kindness. Now, Terran's going to try to push in again. Not going to have much success on the ground. Not any real way to try to drop in here. Oh, maybe he'll get a cancel on that. Okay, not bad. จริงๆ107่ดนมันก็เล่นได้นะเออผมเล่นไซเบอร์พังปรับปรับปรับเท็เจอร์สูงสุดอะ่ะมันก็70เฟรม80เฟรมนะทำเป็นเล่นเออมีก็มีหล่นมีเหวี่ยงบ้างตามสไตล์ฮะเออเพราะว่าการจอมันถือว่าตกไป2เจนเนี่ยสำหรับเกมเกมนี้พราะการจอมันออกมาเจนส0ูนใช่ไหมเรเทสซิ่งอะไรพวกนี้อ่ะเกมเกมเกมมันออกมาการจอเจนสแล้วตกไป2เจน ล้วตอนแรกโอ้โอเวอร์ลันเข้ามาแหกแล้วครับเคียวน่าจะต้องมอบนะปะเกมสามอย่าได้รอช้าโอเคียวยังดื้อยังดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อต้องโดนเคียนโดนเบลลิงเคียนเคียนเข้าไปเคียนเข้าไปยังยังยังไม่เลิกอ่าจีจีครับนี่เด็กดื้อต้องโดนอะไร โอเคครับไปไวัดกันต่อในเกมที่3ครับผมเกมนี้เป็นเกมฟาร์มนะปล่อยเซิร์ฟฟาร์มภาพมันก็จะออกแบบนี้ฮะแล้วทางฝั่ง,ง DRG เรียกคอมมาถูกด้วยเพราะว่าเคียวเล่นไบโอเทอร์เรนไบโอเทอร์เรนครับแปะกับในส่วนของซีคแท้งอ่ะไปเจอกับโรคราเวนเจอร์ครับราเวนเจอร์นี่เขาเรียกว่าขย่มซีคแท้งเป็นขนมเลยอะ่ะเออคือ DPS สูงกว่าไนงะราเวนเจอร์มันเป็นดาเมจดดุกไนงะเปิดดังมาบัางบ้งๆเรียบร้อย ส่วนซิกแทงจริงๆมันก็เป็นดาเมจกุลนุกแหละแต่มันเป็นเป็นนุกแบบสเปร์อต่ให้ให้นึกถึงอารมณ์ไร้สายเรย์ครับของรีน่าแล้วก็ดาร์กอนสเลฟอะไรแบบเนี้ยแต่ไอราเวนเจอร์อ่ะมันออกแนวไอเนี้ยเอ่อตูมซันไนหรือว่าลากุน่าเบดอะฟีลประมาณนั้นโอเคครับแมปที่3ครับเราอยู่กันในแมปวอเตอร์ฟอร์บะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ดูว่าผมเห็นถูกไหมเห็นประมาณวินาทีหนึ่งเออ waterfall โอเคใครจะได้เกมนี้ไปทุกๆเกมมีค่าหมดนะหนึ่งเตะเอาง่ายง่ายหนึ่งหนึ่งเกมหนึ่งแตะอะครับไอ้นี้นับกันแบบง่ายๆเลยเออหนึ่งเกมบวกหนึ่งเคียวกับ drg คือมันจริงๆอ่ะพอเล่นๆ่นไปมันจะเห็นเขาเรียกว่าแพทเทิร์นของผู้เล่นโดต้าครับตายปุ๊บเบรมตายปุ๊บปิงสกิลตายปุ๊บ,บแบบเออมันเริ่มเริ่มต้นที่คำว่าตายปุ๊บอ่ะกับสองโยนแบบไม่มีสาเหตุไปยืนนิ่งนิ่งอยู่ดีก็เหมือนเหมือนเล่นเล่นอยู่แล้วแม่เรียกกินข้าวอ่ะฟีลประมาณนั้นอ่ะเออแล้วก็ตายตายแล้วคนแบบนี้จะตายประมาณศูนย์เก้าศูนย์สิบสองศูนย์สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบ ทำไมวะอย่าไปหาเขาเรียกว่าอย่าไปหาคําตอบรับมันเป็นปรัชญาอาริสโตเติลน่ะว่าทำทำไมเออตายแต่อยากชนะมาเล่นเกมเพื่อชนะแต่มาตายเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปสองโปรไฟล์ก็จะเจอแบบหนึ่งพันสามร้อยกวีนคอมเมนต์สองพันกว่าแต่ศูนย์สิบห้าคืองงมันงงว่าแบบฟิลซื้อไอ่ดีฮะเออฟิลซื้อไอดีมาเล่นอ่ะ แล้วก็มิดเลนครับ <Right. S 1> เพราะว่าถ,ถ้าเราไม่ได้ยินมิดแล้วไม่เจอมิดฝั่งของข้ามยังไงไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ถ้าฝ่ายชนะจะพิมพ์ G G E ีมิดเสมอให้ชินกับมันซะเอออย่าไปอะไรแล้วมองทุกอย่างเป็นเขาเรียกว่าคอมเมดี้เหมือนเหมือนโจ๊กเกอร์อ่ะเออมันเป็นเขาเรียกว่าตลกร้าย ใครใครเจออะไรก็ใน YouTube มาดูย้อนหลังใครเจออะไรในโดตาก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะเผื่อจะเอามาทำคอนเทนต์ผู <c oughs> ้เล่นคนไทยเจออะไรกันในโดตาบ้าง <c oughs> โอ้ยคนไทยเจอคนไทยด้วยกันก็ทักไายกันดีครับมวยมาเลยมวยทักกันเลยมวย เคลีย like ปิดเกมอ่าเคลียปิดเกมไม่ลงนะในแบบมปสองเมื่อวานตอนแมปสามเปิดบล็อกบ้านมาจาังหวะนี้ Reaper h e l ์เ ER, ฮลิเอียนมาร,เร์เรเ s i v e Shield ยิงสโลถ้าเจอเบลลิงสู้ได้เนีแ่ยบบเปิดคอมนี้มาอย่างเงี้ยต้องต้องวงเลยก่อนถ้าเจอเบลลิงสู้ได้ถ้าเจอลกเหนื่อยอันนี้พูดถึงคอมต้นเกมนะเล่นไวกิ้งเลยครับไวกิ้งแมปมันเล็กอะ่ะน่าจะเอามาตัดพวกโอเวอร์หลอด พวกโอเวอร์โหลดแบบไปจุ like like, ่มไกลๆอย่างเงี้ยเฮ้ยกระตุกเฉย YouTube ฮัลโลโอเคครับทางฝั่งเคียวเล่นคุยเซอร์คอครับรัดแบตเทิลคุยเซอร์ฮะ อ๋อโอเคเอาวิกิ้งมาเพื่อจัดการโอเวอร์โดปิดอินฟอร์เมชันพอปิดอินฟอร์เมชันเสร็จแผงของเขาก็คือเซอร์ไพรส์เทคเล่นเล่นเล่นเทคเทียสูงโอเคก็รอนะจังหวะนี้ได้ดีแต่รอคุยเซอร์กว่าฟิวชั่นคอจะเสร็จกว่าคุยเซอร์จะมาน่าจะมี6นาทีครับ เนาทีอ่ะผมให้นาทีที่เจ็ดเพราะฉะนั้นดีอาจีมีเวลา,าประมาณสองนาทีสามนาทีในการรับรู้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อา้าวเดี๋ยวกลายเป็นเกมส์ r ไว v เว o ร์ o ฮไปแล้ว <laughs> <laughs> ผีกำลงังจะมาผีคุยเซ์นะที่ไม่ใช่ผีกากา้าโอโ้พูดถึงผีกาก้าแ้วเจ็บมึงก็แต่งสเพาะเลยแต่งซะเป็นเอลเวิร์มเลยช่วงนั้นใครไม่รู้จักผีกาก้าบ้าง เอาแล้วครับเฮเลี่ยนกระถุงกระทุงเข้าไปกระทุงเข้าไปควีนเอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่นะเออเนี่ยเอาไม่อยู่นะโอเคครับยังมีจี้อยู่เอาอยู่อ่าผมเห็นผมเพิ่งเหลือบไปเห็นเอเนอร์จีแต่ถ้าชี้หมดเมื่อไหร่ก็แตกแต่อันนี้เป็นแค่การดึงความสนใจเท่านั้นเออได้ทูเมอร์ได้ควีนไปซับไายทางฝั่งเคียวก็จ่ายไปเยอะมากว่า ตายไปเยอะครับสูญเสียพอสมควรหลักๆคือรอคุยเซอร์แต่เทคแลบไม่เล่นเหรอเอาไม่เล่นวะอุตสาห์สร้างฟิวชั่นคอมาไม่เล่นเออสร้างทำไม งงปกติคือถ้าฟิวชั่นคอมมาเร็วคาจะลัสครูเซอร์ยัดเลยแต่เคียวไม่เล oh. ่นครับไม่ได้แปะเทคแครปกับสตาร์พอร์ตแล้วก็ยังคงสร้างเฮลเลียนกับมารีนไม่ได้ทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปหาเทคที่ตัวเองอุตสาห์สร้างมาใช่ไหม know. <laughs> ออมาเล่น h e l ฮ a t บับโบบีมาเล่นบบโบบี <laughs> ไม่ไหวอ่ะผมว่าควีนเขามีเอ e เ g y เล่นอะ่ะแล้วเบลลิงมาแล้ว <c oughs> เอาละเล่นงงงฮะ โอเคเกมเสียเป<ร>ีย <CE> บ,บมากๆเลยครับเกี่ยวเล่นมืนๆเรียกเทคแล้วก็ไม่เล่นเออแล้วก็มาเล่นเทคที่แบบโอ้โหมาแล้วระเบิดบ้านเวลคัมเลยยัดกันมาล้อมได้ด้วยโอ้โหล้อมแล้วก็อัดเบลลิงอัดหน้าไปเตือนสติน,ตนี่เอาไปอีกหนึ่งเมตรยี่สิบครับนี่เด็กดื้อต้องโดนบแบบนี้ เออแล้วก็เอาไปอีกเม็ดพยายามจะอุดเอาไว้อุดเอาไว้แต่ก็จ่ายเยอะนะทางฝั่งดียจีจ่ายได้ครับสี่แฮชใส่ต่อได้เลยเนี่ยเอาจริงเชียวไม่เหลืออะไรละเนี่ยฟิวชั่นคอเอออาจจะคิดว่าควีนเขาเยอะไม่น่าเล่นมั้งเออคิดว่านะ อยากจะไปกระทุ้งควีนก่อนให้ชนะฆ่าควีนเาให้ได้เยอะๆแล้วก็สับมาหา <S <S คุยเซอร์แต่พอมันแพ้ไฟปุ๊บก็เลยไม่เล่นอันนี้อันนี้พยายามจะคิดน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ทีขึ้นครับเพราะว่าก็ยังฝืนไปไฟต่อด้วยเฮลแบตแล้วก็ระเบิดอีกกลายเป็นว่าแพ้สองไฟติดพอแพ้สองไฟติดดีอาจีก็สวนตูมเข้ามาเมื่อกี้ดีอารจีกำไรโคตรๆนะดูจากตัวเลขฮะเงนกำไรเห็นๆอยู่แล้ว 77ทัพ126สัพพายเนี่ยวอร์เกอร์เคียวเหลือแค่29ครับอินคัมที่ประคองอยู่ได้มิลล้นล้วนเลยฮะซึ่งมันไม่ได้ใช้ไปได้ตลอดรดฝั่งสุดท้ายเอเนอร์จีของออปิทอลคอมมานด์อย่างมันก็หมดมันจะมีช่วงอินคัมดรอปอยู่แล้วแต่ดูอินคัมดีอาร์จีฮะสัดขึ้นไปถึง3,002-3,004ครับจะเป็นมหากรรมมหากรรมอะไรมหากรรมเงินปาดนะเออเมโมไนท์อ่ ight, อะ,ะเจอเซิร์ฟเมโมไนท์อ่ะ ออแล้วเป็นเมโมไที่เทคข่มด้วยเนี่ยทางฝั่ง d ดีก็ยังไม่ลืมอัพเทคเล่นลิงเบลลิงเทคก็เนี่ยแหละครับตีใกล้กับเกาะตีใกล้กับเกาะไม่ต้องสนใจเม่ดแวกไม่แวกคิไว,ไม,วไม่ทันเบลลิงแล้วอ้อมหลังไปแล้วครับจังหวะนี้ข้างหน้าก็รออยู่ข้างหน้าก็รออยู่ข้างหลังก็รออยู่และโถม ถมถมหน้าถมหลังโถมเข้ามานั่นแหละครับเรียบร้อยรูดลงมาอีกรอบหนึ่งอามีซัดลงมาครึ่งครึ่งปะเด็กดือก้อเคียวเ <c oughs> ด็ก <c oughs> ดือก้อปะ่ะ Drg ต้องเคียนแล้วอู <c oughs> แว้แล้วราคาสวยด้วยนะราคาเหมือนแทงหนึ่งแทงหนึ่งได้สองมะ Drg ไทไปฝั่งเดีจนี่เพลินเลยฮะชาวสวนจีครับผมชนะสองต่อหนึ่งฮะรอรอไปออคุปนี้ผมว่ากลายเป็นว่ามองสนุกนะเหมือนมารู้จะนอนมาแต่มารู้ก็เจอเกมยากเหมือนกันครับไม่ได้แบบง่ายๆไปทุกเกมโอเคจบไปครับเกมที่สามดาีีชนะไปสองต่อหนึ่ง